เองขอบคุณมากเลยนะเนี่ย เอาน้ำมาเลี้ยงนักเรียน อันนี้คือน้ำอะไรนะ
อันนี้บลูฮาวายค่ะ
บลูฮาวายแล้วที่ขายมีน้ำอะไรบ้างคะ
มีบลูฮาวาย มีน้ำแอปเปิ้ล
เออ
เสาวรส
เสาวรส
ชามะนาว
ชามะนาว
ชาดำเย็น
ชาดำเย็น
แล้วก็น้ำผึ้งมะนาว
น้ำผึ้งมะนาวว้าว เยอะจังเลยนะกินทั้งนั้นเลยอะแกงไข่แก้วละเท่าไหร่
ยี่สิบห้าค่ะ
ยี่สิบห้าบาทหูพอกินได้นะยี่สิบห้าบาทเนี่ย โอเค ขอบคุณมาก ๆ เลยค่ะ
ของเต็งหนึ่งนะคะ
นี่นี่นี่
ของเต็งหนึ่งนะคะ
ฮะ
ของเต็งหนึ่ง
อ๋ออันนี้ของเต็งหนึ่งเฮ้ย
ชีส
เฮ้ย งั้นเดี๋ยวแตนเอาอะไรดีนะ ชามะนาว
เอาอะไร ตามนะ
งั้นเดี๋ยวแตนเอาชามะนาวนะ นี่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 เลย ของน้อยอะไรอะสีเขียวอะ
แอปเปิ้ล
แอปเปิลน้ำแอปเปิลนี่ของคุณครู
น้ำเสาวรส
ไหนไหนน้ำเสาวรส นี่น้ำเสาวรสของครูพิมพ์หุยน่ากินทุกอย่างเลยนะครูพิมพ์ชิมก้อน อร่อยเปล่า ชิมก้อน ชิมก้อน
อร่อยนะเสาวรส
อร่อยไหมเสาวรส เป็นไง
ชื่นใจ
ว้าว ชื่นใจโหอร่อยมากๆเลย อย่าลืมไปอุดหนุนกันได้นะคะ ร้านเก่งค่ะ
เอาชามะนาวใช่ไหมแม่ปลาเนาะ
ร้านเก่งร้านเก่ง แล้วก็มีกล้วยทอดด้วยนะ ค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ